นิทานเสริมคติสอนใจในหนึ่งนาที
ในป่าใหญ่ เจ้านกน้อยชื่อกระจิ๊บบินเล่นอย่างมีความสุข ทันใดนั้น สายตาของเขาก็ไปเจอกับผลไม้สีรุ้งที่ส่องประกายวิบวับอยู่บนกิ่งไม้ ว้าว สวยจังเลย ต้องอร่อยที่สุดแน่ๆ กระจิ๊บคิดอย่างตื่นเต้น และตั้งใจจะเก็บไว้กินคนเดียว ขณะที่กระจิ๊บกำลังจะใช้ปากจิกผลไม้นั้น เขาก็เหลือบไปเห็นคุณกระรอกน้อย นั่งทำหน้าเศร้าอยู่ใต้ต้นไม้ ท้องก็ร้องเสียงดังจ๊อกจ๊อก กระจิ๊บชะงักไป ใจหนึ่งก็อยากกินให้อิ่มคนเดียว แต่อีกใจก็รู้สึกสงสารเพื่อนจับใจ เขาจะทำอย่างไรดีนะ ในที่สุดกระจิ๊บก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้อง เขาคาบผลไม้สีรุ้ง แล้วบินไปแบ่งให้คุณกระรอกครึ่งหนึ่ง ทันทีที่แบ่งกัน ผลไม้เม็ดนั้นก็กลายเป็นต้นไม้ที่ออกผลสีรุ้งเต็มไปหมด ทั้งสองจึงได้กินผลไม้แสนอร่อยด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเห็นแก่ตัวอาจทำให้เราอิ่มท้อง แต่การแบ่งปันทำให้เราอิ่มใจ และสร้างความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้